ค่ะวันนี้พบกับช่องส้มอ้วนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ส้มจะมาสอนเรื่องแอป AIS นะคะ ก่อนอื่นกด Subscribe ให้ก่อนเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนต้องมี My AIS นะคะ แอปตัวนี้เลยนะคะ โหลดเข้ามานะคะ แล้วก็จะมาเจอหน้าต่างๆนะคะ จะเป็น ยอดคงเหลือ ยอดการใช้งาน แล้วก็ มันจะขึ้นโชว์ทุกอย่างค่ะ ว่ายอดปัจจุบันของเรา แล้วก็จะมี AIS Point นะคะ ที่มันมีเลข 60อะค่ะ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะคะ ต่อไปเราจะไปเจอหน้าที่เป็น สิ่งต่างๆที่เราสามารถที่จะใช้งานได้นะคะ อันนี้คือสติกเกอร์นะคะ ถ้าเราจะโหลดสติกเกอร์โดยใช้ Point แล้วก็กดเข้าไปตรงที่เราชอบนะคะ สติกเกอร์ตัวไหนที่เราชอบแล้วก็กดเข้าไปนะคะ ตัวนี้แล้วก็กดแลกได้เลยนะคะ 50 คะแนนนะคะ จะไม่มีผลกับการ เงินของเรานะคะ เรากดเข้าไปแลกได้เลยนะคะ แล้วก็เข้าไปที่ LINE แล้วก็ส่งสติกเกอร์ LINE ได้ตามสบายเลยจ้า ต่อไปนะคะ จะเป็นพวก อะไรอะที่เราไป ช็อปอะไรต่างๆนะคะ เราสามารถใช้ได้แบบนี้นะคะ ถ้าเราจะใช้สิทธิ์แบบว่าสมมติส่ง SMS ลุ้นรับโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ เราก็ส่งแบบนี้ได้เลยจ้า ต่อมาจะเป็นหน้าของเน็ตนะคะ ค่าโทรแล้วก็เน็ตนะคะ เราจะ ชอบแบบไหนหรือว่าอยากใช้แบบไหน แล้วก็คลิกเข้าไปแล้วก็มันจะมีกำกับว่า 2 คะแนน 50 คะแนน 30 คะแนน จะได้เน็ตเท่านี้เท่านี้นะคะ ทุกคนอยากได้แบบไหนก็คลิกเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็คลิกรับสิทธิ์หรือว่าใช้สิทธิ์ได้เลยค่ะ ต่อไปจะเป็นอาหารเครื่องดื่มนะคะ ทุกคนอยากได้แบบไหน เวลาเราไปที่ร้านอาหารหรือว่าร้านกาแฟ เราสามารถรับสิทธิ์นี้แล้วก็ ลด 1 คะแนนเท่ากับ 10 บาท 20 บาท อะไรก็ว่าไปนะคะ ได้หมดเลยจ้า แบบนี้นะคะสะดวกสบายมากเลย ถ้าเราไม่ใช้ก็เหมือน เปล่าประโยชน์นะคะ อันนี้คือ ยอดฮิตนะคะ ยังไม่มีนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นพวกห้างสรรพสินค้านะคะ ที่เราไปใช้บริการไม่ว่าจะเป็นโรบินสัน ซีเอ็ดบุ๊กหรือว่าร้านหนังสือร้านเวียนนา มินิมาร์ทแฟมิลี่มินิมาร์ทอะไรต่างๆนะคะ เทสโก้โลตัสอะไรแบบนี้นะคะ ถ้ามันจะขึ้นกำกับบอกหมดเลยนะคะทุกคน ถ้าจะรับสิทธิ์เราก็รับเลยนะคะ เราก็จะได้ ใช้ 5 คะแนนเพื่อรับสิทธิ์นะคะ นี่เลยจ้า ต่อไปเราไปดู แลกของพรีเมียมนะคะ จะมีร่ม จะมีตุ๊กตา จะมีสมุดบันทึกนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราจะใช้ร่มนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 200 คะแนนนะคะ ถ้าเราจะแลก เราก็แลกได้เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ของในสต็อกเขาหมดนะคะ อันนี้จะเป็น Delivery นะคะ ส่งถึงที่เลยนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็กดเข้าไปเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเราต้องเช็ค point เราก่อนนะคะว่ามีหรือเปล่า ของส้มจะเป็นตัวนี้นะคะที่ส้มได้นะคะ 200 คะแนนนะคะ ใช้ไปนะคะ แล้วเราก็มันจะขึ้นที่อยู่ให้เรานะคะ เราก็สามารถกดที่อยู่เข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่เบอร์ใส่ที่อยู่นะคะ ส่วนอันนี้ 80 คะแนนนะคะ เราจะใช้แลกสมุดก็ได้สมุดบันทึกนะคะ แต่ว่าของส้มตอนนี้ใช้ไปแล้ว เมื่อคืนก็ใช้แลกเน็ตไปแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือแค่ 60 คะแนน เราจะไม่สามารถแลกได้นะคะ นี่เลยจ้า ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครใช้ AIS นะคะ จะมีคะแนนสะสมให้ ถ้าเราแบบเติมเงินสม่ำเสมอหรือว่าใช้เน็ตใช้เติมเงินตลอดนะคะ เราจะมีแบบนี้นะคะ มันจะขึ้นโชว์ทุกอย่าง สามารถสั่งของ สามารถมีส่วนลดอะไรได้หมดนะคะ เช็คแพ็คปัจจุบันได้ อะไรทุกอย่าง ยอดการใช้งานได้ถึงวันไหน สามารถผูกกับ Rabbit Line Pay ได้นะคะ แล้วก็จะบอกแพ็กเกจคงเหลือบอก จะเป็นข้อมูลของเรานะคะที่เราใช้ไปนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ตอนแรกก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าเลยลองดูนะคะ มันก็ได้จริงๆนะคะ แบบนี้ก็จะมีมากมายค่ะ สุดท้ายนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องส้มซ่าสายฮาพากินแหลกด้วยนะคะ